แฟนลูกยางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อดห่วงไม่ได้หลังเตยหัตถยาบาดเจ็บ พลาดลงอุ่นเครื่องนัดแพ้เกาหลีใต้ วงในเผยอาการล่าสุด สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ในสัปดาห์ที่ 2 ที่กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิล ซึ่งทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้น แต่ในนัดอุ่นเครื่องที่ผ่านมาตบสาวไทยได้แพ้ให้กับเกาหลีใต้ เนื่องจากลองแผนใหม่ โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 8 ของตารางมี 7 คะแนนมาจากการแข่ง 4 นัด ชนะ 2 แพ้ 2 นัดในการอุ่นเครื่องที่แพ้ต่อทีมชาติเกาหลีใต้ 1-3 เซต 24-26 24-26 25-16 และ 22-25 ครั้งนี้มีนักวอลเลย์บอลไทยคนเดียวที่ไม่ได้ลงทำการอุ่นเครื่องนั่นก็คือ เตย หัตถยาบำรุงสุขเนื่องจากมีอาการเจ็บทำเอาแฟนลูกยางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อดห่วงไม่ได้ ล่าสุดทางด้าน TikTok ของไอซอนสวรรค์ผู้วิจิตรอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย ปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการข่าวทางช่อง 7 HD ได้เดินทางเกาะติดการทำข่าววอลเลย์บอลหญิงไทยที่ประเทศบราซิลในสัปดาห์ที่ 2 ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า ใครเป็นห่วงเตยคนสวยหายห่วงได้แล้วจ้า โดยในคลิปเตยหัตถยาเผยว่าไม่เป็นไรเจ็บหลัง พักผ่อนนิดนึงมันตึงนั่งเครื่องนานจากสนามที่แล้วมาสนามนี้ แฟนๆลูกยางสามารถส่งใจเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในสัปดาห์ที่ 2 ณ กรุงบราซิเลียบราซิล ได้ดังต่อไปนี้ ไทยพบเยอรมนีวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 3:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เช้าวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ไทยพบสหรัฐอเมริกาวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย ไทยพบเซอร์เบียวันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไทยพบโครเอเชียวันที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย โดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขัน ทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วน Bugaboo.tv จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่ และ teroasia.com มากกว่ามากกว่ามากกว่าช่องดูวอลเลย์บอลสดทุกคู่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ดูวอลเลย์บอลสด ขอบคุณภาพจากวอลเลย์บอลเวิลด์